อ่ะต่อจาก เมื่อกี้นี้นะครับ พอดีว่า แบตเตอรี่กล้องหมด แล้วก็แบตเตอรี่หุ่นยนต์หมด แล้วก็เลยชาร์จแบตเตอรี่ใหม่อ่ะ ก็มาต่อกันนะครับ จากเดิมนะครับ คือเราปล่อยหุ่นยนต์ไปนะครับ เห็นนิ้วไหมนี่ ตอนที่มาปล่อยในส่วนของสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สังเกตว่าหุ่นยนต์มันมันถอยไปแล้วนะ ถอยไปปื๊ดไปหนึ่งช่องแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันกลับมันตรงกลับมาใหม่นะครับ ตรงกลับมาใหม่นะครับ ตรงนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ไอ้ที่มันตรงมานั้นอ่ะมันคือคำสั่งเดินหน้าชิดเส้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็คืออยู่ในส่วนของลูปการทำงานนะครับ ของตัว ลูปการทำงานของฟังก์ชันหลักของเรานะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหม เมื่อปล่อยมาจากเดินหน้าหนึ่งช่องใช่ไหมพร้อมตรวจสอบเส้นดำ คำสั่งต่อมาหลังจากนั้นก็คือ ก็จะมีเดินหน้าชิดเส้นนะครับเนี่ยสังเกตไหมมันจะมีเดินหน้าชิดเส้นนะครับอ่ะทีนี้วิธีการที่เราจะป้องกันเพื่อไม่ให้มันเดินกลับมา ที่ที่เดิมนะครับ นั่นก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนั้น หุ่นยนต์ของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นสีสีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไอพื้นที่เป็นสีสีนั้นเรามีตัวแปรที่ชื่อว่า color status บ่งบอกอยู่ว่าตอนเนี้ยมันเจอสีอยู่นะ หรืออันนี้มันเจอพื้นธรรมดาอยู่นะนะครับ ซึ่ง เราก็เขียนเงื่อนไขนะครับ ในส่วนของไอเดินหน้าชิดเส้นเนี่ยบอกว่า ถ้ามันยัง ถ้า หุ่นยนต์นะครับ เคลื่อนที่ไปเจอสีอ่ะเราไม่ต้องไปเดินหน้าชิดเส้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้หุ่นยนต์มันเดินหน้าตรงไป นะครับ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วนะครับ อ่ะ วิธีการนะครับ นั่นก็คือมันจะเหมือนคำสั่งนี้เลยนะเนี่ยถ้าสมมุติมันเจอสี ก็คือ color status เท่ากับหนึ่งถูกไหม แต่ทีนี้เราจะตรงกันข้ามกัน นะครับ มันจะทำงานเดินหน้าชิดเส้นก็ต่อเมื่อมันไม่เจอสีนั่นเองนะครับ ซึ่งมันไม่เจอสีเราจะเขียนเงื่อนไขได้อย่างไรนะครับ อ่ะอันดับแรกสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อน เอามาวางไว้ตรงเดินหน้าชิดเส้น ถ้าไม่เจอสีอ่ะเจอสีเท่ากับหนึ่งถ้าไม่เจอสีก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วก็เขียนเงื่อนไขขึ้นมาตรวจสอบว่า ถ้า color status นะครับ color status color status เนี่ย อ่ะมันมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็คือเมื่อมันไม่เจอสี ก็ให้ทำงานปกติ นะครับ ให้ทำงานปกติ แต่ถ้ามันไปเจอสีก็ ให้มันข้ามในส่วนของการเดินหน้าชิดเส้นไปอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูผลทำงานกันดูนะครับ อ่าจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว อ่ะถ้าใครดูไม่ถึง EP นี้นะครับ ก็ล่ม <laughs> เพราะว่าเราอยากให้รู้ว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แก้ยังไง เมื่อเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้ คือมันจะไม่มีแบบคนที่แบบว่า เอ้ย เกิดมาหูเขียนปั๊บใช้งานได้เลย มันคงจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้ขนาดเราเรียบเรียงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ มายังไงนะครับ เรายังขนาดนี้เนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บนึง พอดีเราเปลี่ยนมุมกล้องด้วยนะ อ่ะ แล้วเราจะไปปล่อยตรงใกล้ๆเส้นตรงนู้นเลยนะนู่นนะครับ คือในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ก็คือสังเกตไหมว่ามันเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันข้ามเส้นนะ มันข้ามไปหาพื้นที่ที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ มันข้ามเป็นพื้นที่ที่ไปหาสีน้ำเงิน แล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับ นั่นก็คือ นั่นก็คือคำสั่งก่อนที่จะเช็คเซ็นเซอร์นะครับ ก่อนที่จะเซ็นเซอร์ถอยหลังมานิดนึงก็ยังดีนะครับ ถอยหลังมานิดนึงก็ยังดี อ่ะ ถอยหลังมานิดนึงก่อน แล้วค่อยเช็คเซ็นเซอร์นั่นเอง อ่ะคำสั่งก็คือ move backward ก่อนก่อนเช็คเซ็นเซอร์นะอุ้ย อ่ะ ไปเมื่อกี้ฮึบนะก่อนทีนี้อันนี้นะครับ นี่จะเริ่มตรงนี้ ก่อนที่จะเช็คเซ็นเซอร์นะครับ สังเกตว่าเมื่อหุ่นยนต์นะครับ ก็คือมันมันเจอเส้นสีดำปุ๊บ แล้วมันก็ stop แล้วก็เช็คเซนเซอร์เลย ซึ่งในกรณีนี้นะครับ หุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันเลยเส้นสีดำไปนะครับ และเซ็นเซอร์ของเราเลยเส้นไป ดังนั้นเราจะต้องสั่งให้มันทำงานก็คือจากหยุดเสร็จปุ๊บอ่ะหยุดสักนิดนึงก็ได้พอหยุดสักหนึ่งร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ ก็หน่วงเวลาถอยมาหลัง หนึ่งร้อย แล้วก็หยุด หยุด สักเท่าไหร่ดี หยุดสัก สองร้อย แล้วค่อยทำการเช็ค color นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน มันจะ ไปได้ไหม อ่ามันจะไปได้ไหม นี่ขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับ นะคิดว่าคลิปสุดท้ายจะไม่นานนะ <laughs> สุดท้ายก็นานเช่นเดิม จะได้ปิดฉากสวยๆ ตอนนี้แบตก็เริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ อ่ะอัปโหลดเสร็จแล้ว ทีนี้ ทีนี้เราจะ hack map ก็คือเราจะเริ่มต้นใกล้ๆ เริ่มต้นตรงที่มีปัญหาเลยนะครับ อ่ะ ปัญหาก็คือ มันถอยหลังเยอะไป อ๋อ มันถอยหลังเร็ว เยอะเกินไปนะครับ มันถอยหลังเยอะเกินไป ความเร็วสามสิบ ถอยหลังมันนิดเดียวพอ อ่า ถอยหลังมานิดเดียวพอนะครับ แล้วค่อยเช็ค color นั่นเอง อ่า เช็ค color เสร็จปุ๊บ อ่ะ หยุดสักหน่อยก่อน แล้วค่อยเช็ค color นะครับ นี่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  เมื่อกี้นี้นะครับ พอดีเราเอาคำสั่งนะครับ จาก ด้านใต้ด้านข้างมาเลยนะครับ ความเร็วมันค่อนข้างเยอะไปนะครับ ทีนี้เราก็มาลดตรง ความเร็วลงนะครับ ให้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วอัปโหลดดู คือเราถอยมานิดเดียวนะครับ นิดเดียว อ่ะ ลองดูสิ ได้ไหม smooth ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนหน้าจอ ตอนอย่างนี้นะครับ มันก็ถอยหลังขึ้นไป ถอยจิตเดียว จิตเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ถอยหลังนิดเดียวเท่านั้นแค่ห้าสิบพอนะมั้ง อันนี้เอาสัก สิบนะครับ แก้ไขตรงนี้ แก้ไขตรงนี้ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> อยู่ที่เดิมคือคำสั่ง เดินหน้าหนึ่งช่องนะครับ อ่ะแล้วก็ให้ถอยให้หยุดนิดนึง แล้วค่อยถอยหลังมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ทำการเช็ค color นั่นเอง อ่ะ โหลดใหม่ดู นิดเดียวเท่านั้น มันก็ไปอ่านได้เนาะ ตามเส้นมาเฉยเลย กล้อง ปึ๊บ สวยงาม เย้ แล้ว ขยับขยับมา มันน่าจะออกสุดได้แค่นี้นะครับ ถ้ามันไม่ผิดพลาดนะครับ มันก็คือควรจะเดินนะครับ กลับมาที่จุดเขียว นะครับ อ่า เอา เฮ้ย มันจะไปจุดที่จุดไหนครับ น่าจะจุดสีเหลืองนั่นแหละ เอาเป็นว่า มันจะนานนะครับเดี๋ยวปล่อยจุดใหม่เลยนะ แบตเตอรี่เหลือ แปดโวลต์ เจ็ดจุดแปด นะครับ นี่เราจะปล่อยจากจุดเริ่มต้น อยากสรุปกล้องเดี๋ยวขอกล้องมากันนะ ค่อยหมุนอ่า โอเคไปลุยกัน ไม่ลืมจับเวลา อ๋อเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ไหม นี่จับเวลาไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้ ก็ไม่เคยวัดเวลาเหมือนกันนะ นี่อ่ะ หนึ่งสองสาม เอาลงใต้ใต้ต่ำ อ่ะอย่าลืมนะครับหลักการของตัวหุ่นยนต์นี้นะครับก็คือ อ่ะหนึ่งเลยวิ่งให้ตรงนะครับ สองครับก็คือเลี้ยวให้ฉากนะครับสามให้คือให้หุ่นยนต์นะครับอยู่ตรงกึ่งกลางช่อง นะครับและข้อสี่สำหรับตัวหุ่นยนต์ระดับสูงนะครับก็คือวิ่งให้เป็นระยะทางหนึ่งบล็อกหรือหนึ่งช่องนั่นเองนะครับ อ่า อ๋อมันไม่โฟกัสหุ่นยนต์ <laughs> อ่ะโฟกัสหุ่นยนต์ เลื่อนไปใกล้แล้วกันอ้าว อืม อืมอ่าสีแดง อ่าสีเหลืองหนึ่งแล้ว สูงได้ไหมสูงได้ไหม อ่าสีแดงสอง อู้อู้ เฮ้ยหลุดกรอบเฮ้ย อะไร อ่าอันนี้ที่สาม ซูมเอาซูมเอา ซูมออก ขอสวยๆเลยลูก ตอนนี้ระยะเวลาผ่านไปแล้ว สองนาทีกว่า เอ้ยอันนี้คือเรียบร้อยนะครับระยะเวลาสองนาทีครึ่งนะครับ นี่ โอเค ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวหุ่นยนต์ ในส่วนของหุ่นยนต์ระดับสูงก็คือออกจากเขาวงกตนะครับหรือว่าโซเมตนั่นเองนะครับที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นยกธงเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการปล่อยลูกบาศก์นะครับก็ไปทำงานเพิ่มเติมนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่ โอเคครับถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม